ที่เห็นอยู่นี้คือการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่และประชาชนค่ะในการทำลายแคมป์พักพิงของชาวโรฮิงญาซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยรวมทั้งคนไทยนั้นไม่ต้องการให้มีขบวนการค้ามนุษย์อยู่ในพื้นที่ค่ะ พลโทปราการชลยุทธแม่ทัพภาคที่สี่นำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจปกครองป่าไม้พร้อมชาวบ้านในพื้นที่บ้านตะโละบ้านเขารูปช้างตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาทำลายค่ายพักชั่วคราวชาวโรฮิงญาขนาดใหญ่ที่สามารถเป็นที่พักพิงของชาวโรฮิงญาเกือบ หนึ่งพัน คนซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจยึดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาและนับเป็นค่ายพักขนาดใหญ่ที่สุดในจำนวน ยี่สิบเอ็ด ค่ายที่ตรวจพบในช่วงการเปิดยุทธการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนเพื่อแสดงให้เห็นว่าไทยต่อต้านและไม่สนับสนุนให้มีการค้ามนุษย์ในพื้นที่
เมื่อเรารื้อแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่าในอนาคต พื้นที่ตรงนี้จะเปิดและรู้กันว่าเป็นพื้นที่ที่ห้ามใช้ ไม่ให้ใครเข้ามาใช้อีกปล่อยให้เป็นสภาพป่า เราจะได้มีการปฏิบัติร่วมกันในอนาคตคือการทำพื้นที่ตรงนี้ ให้สะอาดโดยดูแลร่วมกันชาวบ้านก็ดูแลป่าไม้ก็ดูแลเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจตระเวนชายแดนก็จะมีการลาดตระเวนนะครับ ก็จะสร้างความมั่นใจ
แม่ทัพภาคที่สี่ซึ่งได้เดินสำรวจเส้นทางของขบวนการค้ามนุษย์บนเทือกเขาแก้วซึ่งมีรอยต่อเชื่อมกับจังหวัดสตูลและประเทศเพื่อนบ้านที่ถูกใช้เป็นเส้นทางในการลำเลียงเหยื่อค้ามนุษย์พบว่าตลอดแนวเส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังค่ายพักชั่วคราวชาวโรฮิงญาบนเทือกเขาแก้วตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่ป่าเขาตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติยากแก่การติดตามตรวจสอบและได้มอบหมายให้กองกำลังป้องกันชายแดนกองกำลังเทพสตรีตำรวจตระเวนชายแดนและที่สำคัญคือชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกันเป็นหูเป็นตาป้องกันและปราบปรามไม่ให้มีการกระทำผิดอีกต่อไป
ผลที่เราเปิดยุทธการตรงนี้ตามนโยบายของรัฐบาลและกองทัพเนี่ยนะครับ ก็ทราบว่า เกิดการชะงักงันรวมทั้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จัดการกับเครือข่ายเป็นจำนวนมาก ก็เป็นผลทำให้การนำพา ผู้ ผู้หลบหนีเข้าเมืองก็ตามหรือเหยื่อที่เราเรียกก็ตามตอนนี้ชะงักงัน
ถ้ามีนโยบายตรงนี้ก็เมื่อท่านแม่ทัพพูดเมื่อกี้ก็ชาวบ้านและก็ผู้นำศาสนาพร้อมที่จะให้ความร่วมมือครับผม
จะช่วยกัน
ครับผม
ไม่ให้มีอีก
จะไม่ให้มีอีกต่อไปในอนาคต
สำหรับยุทธการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนของกองทัพภาคที่สี่ที่มีการบูรณาการการทำงานจากทุกภาคส่วนในการพิสูจน์ทราบและทำลายพื้นที่กระทำผิดกฎหมายที่ใช้เป็นแหล่งพักพิงกักกันชาวโรฮิงญาจะยังคงเดินหน้าต่อไปอีกอย่างต่อเนื่องพร้อมกับการออกติดตามค้นหาชาวโรฮิงญาที่คาดว่าอาจจะยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่เพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อไป กนกนวลอินสมภักษรสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน